ในคืนที่ลมพัดพาเสียงใบไม้ร่วงหล่นลงบนพื้นกรชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีเดินทางไปยังศาลเจ้าเก่าแก่ในชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางป่าที่เงียบสงัดศาลเจ้าแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการให้พรที่เป็นจริงและผู้คนที่มาที่นี่ต่างก็มักจะเล่าเรื่องประหลาดเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นี้ กรมีแฟนสาวชื่อไมค์ที่ป่วยเป็นโรคร้ายแรงไมค์ ต้องเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องแต่หมอก็ยังไม่สามารถหาวิธีรักษาได้ก่อนรู้สึกสิ้นหวังและได้ยินข่าวลือเรื่องศาลเจ้าลึกลับแห่งนี้มานานเขาจึงตัดสินใจเดินทางไปที่นั่นเพื่อขอพร เมื่อถึงศาลเจ้ากรพบกับพระที่ดูเหมือนจะมีอายุสูง และมีท่าทางเมตตาพระแก่ท่านนั้นเล่าเรื่องราวของศาลเจ้าให้ฟังพร้อมทั้งเตือนว่า หากเจ้าอธิษฐานขอพรและพรนั้นสมหวัง เจ้าต้องกลับมาแก้บนมิฉะนั้นสิ่งที่เจ้ารักที่สุดจะต้องสูญหายไป ก่อนไม่ใส่ใจคำเตือนนั้นมากนักเขาหลับตาและขอพรให้ไมหายจากโรคร้ายพรนั้นถูกขอด้วยความหวังสุดท้าย ในชีวิตของเขาหลังจากนั้นเขาก็กลับไปที่บ้านและตั้งใจจะรอผลลัพธ์ที่ดีที่สุด จากศาลเจ้าแห่งนั้น ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาไมที่เคยอ่อนแอและทรุดโทรมกลับฟื้นตัวอย่างไม่น่าเชื่อทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วแม้แต่หมอเองยังแปลกใจในผลการรักษาที่เป็นไปได้เช่นนี้ก่อนรู้สึกดีใจและเชื่อว่าพรที่เขาขอจากศาลเจ้านั้นได้ผล แต่เวลาผ่านไปก่อนเริ่มลืมคำเตือนจากพระแก่ที่ศาลเจ้าเรื่องการกลับไปแก้บนทุกอย่างดูเหมือน จะกลับสู่ภาวะปกติไม่มีอะไรที่ดูแปลกประหลาดและเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปแก้บนตามที่สัญญาไว้ เขาแค่รู้สึกว่าคงไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นอีกแล้ว แต่เขาคิดผิด คืนหนึ่งกรสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ไปทั่วห้องนอนเขาหันไปมองไมค์ที่นอนอยู่ข้างๆร่างของเธอยังคงหลับสนิทแต่ท่าทางของเธอไม่เหมือนเดิม เธอนอนอยู่ในท่าทางแปลกๆราวกับว่ามีบางสิ่ง กำลังดึงดูด เธอให้เคลื่อนที่ไปในทิศทางหนึ่ง กรพยายามจะดึงตัวไมค์ให้ตื่นแต่สายตาของเธอไม่มีการตอบสนองเธอเพียงแต่หันหน้าไปทางหน้าต่าง และในช่วงที่กรจับมือเธอเพื่อพยุงตัวขึ้นเขาก็รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายมาจากตัวเธออย่างแปลกประหลาด ทันใดนั้นเองกรสะดุ้งเมื่อเห็นสิ่งที่ทำให้เขาตกใจอย่างมากเงา เงาดำทึมที่ไม่สามารถอธิบายได้แทรกตัวเข้าไปในห้องมันลอยออกมาจากมุมหนึ่งของห้องและค่อยๆกลืนกินตัวตนของไม้เงานั้นเคลื่อนที่อย่างลึกลับสั่นสะท้านอยู่รอบๆตัวเธอมันมีรูปร่างเหมือนเงาที่มาจากโลกอื่นลางๆสลัวเหมือนมีชีวิตในตัวเองก่อนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ค่อยๆแผ่ขยายเข้ามาในห้อง เขาพยายามปลุกไมค์อีกครั้งแต่ไมค์ยังคงนอนนิ่งราวกับไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนตะโกนเรียกชื่อเธอแต่ไม่เป็นผลอะไรบางอย่างเหมือนกับการปกคลุมตัวเธอไว้เขาไม่สามารถดึงเธอกลับมาได้ ไมค์ก่อนร้องด้วยความตกใจ แล้วในวินาทีนั้นเองเงาดำนั้นก็แทรกตัวเข้าไปใกล้เธอจนเกือบจะกลืนเธอเข้าไปทั้งตัวความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของกรเขารู้สึกเหมือนกับมีบางสิ่ง กำลังจะพาเธอไปจากเขาเขารีบจับมือเธอและพยายามดึงเธอออกจากเงานั้นแต่ยิ่งเขาพยายามมากขึ้นเท่าไหร่เงาก็ยิ่งรัดตัวเธอแน่นขึ้นเท่านั้น กรตัดสินใจรีบพามายไปที่ห้องอื่นเขาคิดว่าอาจจะเป็นแค่ฝันร้ายแต่เมื่อเขาพามายไปที่ห้องนั่งเล่นแล้วกลับพบว่าเงานั้นติดตามพวกเขามาในทุกที่เงาไม่ยอมจากไปแม้แต่น้อย และมันเริ่มแสดงท่าทีเหมือนกำลังจะมีอำนาจเหนือชีวิตของมาย กรกลัวจนหมดหนทางเขาตัดสินใจกลับไปที่ศาลเจ้าที่เขาเคยขอพรจากมันเขาต้องหาคำตอบให้ได้ว่าอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับมาย แล้วเงาที่ติดตามมายจะกลายเป็นการพิสูจน์ว่าเขาลืมแก้บน หรือเป็นสิ่งที่เขาต้องเผชิญตลอดชีวิต หลังจากคืนที่เขาตื่นขึ้นมาพบว่าเงาลึกลับเกาะติดไมค์กรตัดสินใจไม่รอช้าเขารีบออกเดินทางกลับไปยังศาลเจ้าแห่งนั้น ในทันทีแม้ว่า เขาจะรู้สึกกลัวและวิตกกังวลแต่เขารู้ว่ามันเป็นทางเดียวที่เขาจะสามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เมื่อกรไปถึงศาลเจ้าในตอนกลางวันศาลเจ้าที่เคยดูเงียบสงบ และเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์กลับดูว่างเปล่าในวันนี้เขาเดินผ่านบริเวณลานศาลเจ้าอย่างรีบร้อนจนในที่สุดเขาก็มาถึงสถานที่ที่เคยขอพรจากพระแก่ พระแก่ท่านนั้นยังคงนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ท่านไม่ได้หันมามองกรท่านยังคงนั่งนิ่งๆ ท่ามกลางความเงียบสงัดของที่นั้น เจ้ากลับมาแล้วหรือเสียงของพระแก่ดังขึ้นทำให้กรสะดุ้งและรีบเดินไปหาท่าน พระครับเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเงานั้นมันติดตามมายและผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงก่อนพูดด้วยเสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความวิตกกังวล พระแก่ท่านยิ้มบางๆก่อนจะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้ง เจ้าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดไปแล้วสินะเจ้าลืมคำสัญญาที่เคยให้ไว้ต่อศาลเจ้าแห่งนี้ ก่อนตาเบิกกว้างเขาตระหนักได้ทันทีว่าเขาลืมไปจริงๆการขอพรจากที่นี่มีข้อแลกเปลี่ยนเจ้าจะต้องกลับมาขอบคุณและแก้บนหากเจ้าละเลยสิ่งที่เจ้ารักจะถูกพรากไปจากเจ้าพระแก่กล่าวคำเตือนที่ทำให้กรรู้สึกถึงความหดหู่ที่ทวีคูณขึ้น หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับไมค์ก่อนพูดไม่ออกกลัวเกินกว่าจะถามให้จบ พระแก่พยักหน้าช้าๆทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลจากการละเมิดสัญญาและเงานั้น ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะต่อรอง หรือหนีจากมันได้ง่ายๆมันคือการลงโทษที่เจ้าจะต้องเผชิญ ผมจะทำยังไงผมต้องทำยังไงถึงจะช่วยเธอได้ก่อนถามด้วยเสียงที่แหบแห้ง พระแก่ยกมือขึ้นและชี้ไปยังทางเดินที่มืดมิดในป่า กลับไปหาไมค์ทำสิ่งที่เจ้าต้องทำเพื่อให้เธอหลุดพ้นจากเงานั้น แต่จงจำไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายและทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย ก่อนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาเขาตัดสินใจเดินกลับไปยังบ้านของเขาด้วยความหวังสุดท้ายว่าไมค์จะยังคงมีชีวิตอยู่และเขาจะสามารถทำบางอย่างได้เพื่อลบล้างคำสาปที่เกิดจากการละเลยคำสัญญา แต่การกลับไปแก้ไขเรื่องราวนี้อาจจะไม่ง่ายเหมือนที่เขาคิด คืนวันเดียวกันนั้นเองก่อนกลับมาถึงบ้านในขณะที่ท้องฟ้ามืดสนิทเขาเดินเข้าไปในห้องนอนอย่างเงียบๆหวังว่าไมค์จะยังคงนอนหลับอยู่แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาพบ ไมค์นั่งอยู่บนเตียงคุกเข่าก้มหน้าลงอย่างเงียบงันสายตาของเธอดูไม่สดใสเหมือนที่ผ่านมาเธอเหมือนคนที่หลุดจากโลกนี้ไปแล้ว ทั้งตัวเธอเย็นเฉียบราวกับว่ามีสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังดึงดูดเธอให้ห่างออกไปจากโลกมนุษย์ ก่อนรู้สึกหัวใจร้าวเขาเดินไปที่เธอและจับมือเธอเบาๆพยายามจะปลุกเธอให้ตื่นจากอาการอันแปลกประหลาดนี้แต่ไม่ว่าเขาจะเรียกชื่อเธอหรือแตะต้องเธออย่างไร เธอก็ไม่ตอบสนองเลยแม้แต่น้อย ไม่ไม่ตื่นเธอเขาตะโกนเรียกชื่อเธออีกครั้งเสียงของเขาดังกังวานไปในห้องแต่ไม่มีการตอบรับจากเธอเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั้นเองเงาดำที่เคยติดตามหมายเริ่มปรากฏขึ้นอีกครั้งมันไม่ใช่แค่เงาของสิ่งของในห้องแต่เป็นเงาที่มีรูปร่างเหมือนมีชีวิตมันแผ่ขยายออกมาเหมือนกำลังจะกลืนกินตัวหมายทั้งคนเงาดำ เริ่มไล่ล่าก่อนเหมือนกับว่ามันต้องการให้เขาหายไปจากที่นี่ ก่อนรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นเขารีบดึงตัวไมค์ออกจากเตียงแต่มือของเขากลับไม่สามารถยึดจับเธอได้ไมค์เหมือนกับถูกตรึงไว้ในที่ของเธอร่างของเธอก็ยังคงเย็นชาเหมือนกับเป็นเพียงหุ่นจำลองที่ไม่มีชีวิต ในขณะนั้นเองเงาดำเริ่มเคลื่อนเข้าหากรมันเหมือนกับวิญญาณที่โกรธแค้นกรรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ขยายจากมันเขาไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้เหมือนถูกทิ้งไว้ในโลกที่ไร้ชีวิตมันมืดมิดเกินไปจนเขาไม่สามารถเห็นทางออกใดๆก่อนได้ยินเสียงกระซิบบางอย่างจากในอากาศเสียงนั้นเหมือนจะมาจากทั่วทุกทิศทางบางครั้งมันฟังดูเหมือนเสียงของไม้บางครั้งมันเหมือนเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นพูดว่า เจ้าเลยเจ้าละเลยคำสัญญาทุกสิ่งที่เจ้ารักต้องสูญหายไป ก่อนรู้สึกถึงความหวังที่เริ่มหดหายเขารู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้าย ที่ไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้อีกต่อไปแต่เขาก็ยังคงยืนหยัดสงสัยว่ามีหนทางไหนที่จะทำให้เงานั้นเลิกราไป ต้องมีทางเขาพึมพำในใจ เขาจำคำพูดของพระแก่ที่ศาลเจ้าได้ ทำสิ่งที่เจ้าต้องทำแต่จงจำไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายและทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย กรตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่ยอมแพ้จะต้องหาทางช่วยมายให้ได้แม้ว่าราคาที่เขาต้องจ่ายจะสูงแค่ไหนก็ตาม ในใจของเขาเขารู้ว่าเขาจะต้องทำบางสิ่งที่เจ็บปวดและมันอาจจะทำให้เขาต้องสูญเสียมากกว่าที่เขาคาดคิด เช้ามืดวันถัดมากรนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นมือจับกลุ่มหนังสือโบราณเล่มหนึ่งที่เขาไปค้นพบในห้องเก็บของของศาลเจ้ามันเป็นตำราที่พระแก่ท่านให้เขาไปหาตอนแรกก่อนไม่เข้าใจว่าอะไรในหนังสือเล่มนี้จะช่วยได้แต่เมื่ออ่านไปเรื่อยๆเขากลับเริ่มพบคำอธิบายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมาย หนังสือกล่าวถึงเงาแห่งพันธะซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดจากการละเมิดสัญญากับเทพเจ้าหรือวิญญาณที่คุ้มครองศาลเจ้าเงานี้จะไม่จากไปจนกว่าผู้ที่ผิดสัญญาจะทำการแก้ไขและทำการเสียสละบางอย่าง ไม่ใช่แค่การขอโทษแต่เป็นการยอมรับและให้สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเป็นการชดเชย กรรู้สึกหัวใจสั่นระริกเมื่อเขาเริ่มเข้าใจความหมายของคำนี้สิ่งที่ต้องเสียสละคืออะไร และเขาควรจะต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ไมค์ตกอยู่ในภาวะนี้ตลอดไป เขานั่งคิดทบทวนตัวเลือกที่เหลืออยู่แต่แล้ว ก็เริ่มรู้สึกว่าเวลาของเขากำลังจะหมดไปเพราะเงาดำ เริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆทั้งๆที่เขาพยายามหาทางแก้ไขแต่ทุกๆครั้งที่เขาดึงไม้ออกจากเงานั้น หรือพยายามหาทางทำให้เงาเบาบางลงเงาก็กลับกลายเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น มายังคงอยู่ในอาการเหมือนคนที่หลุดออกจากโลกมนุษย์เธอนั่งอยู่ในห้องอย่างเงียบๆดวงตาของเธอว่างเปล่า และไม่ตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างร่างของเธอเหมือนกับถูกตรึงไว้ในความมืด ก่อนจ้องไปที่ไมค์มันเจ็บปวดเหลือเกินเขารู้ว่า เขาต้องการให้เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้งแต่ราคาที่เขาต้องจ่าย เขาก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเป็นอะไร ในที่สุดก่อนตัดสินใจที่จะทำตามสิ่งที่หนังสือแนะนำเขารู้ว่าเขาต้องเลือกบางสิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตเพื่อลบล้างการละเมิดนั้นถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้เขาต้องสูญเสียไปตลอดชีวิต เขาเดินไปที่มุมห้องและหยิบสิ่งหนึ่งขึ้นมา มันคือเครื่องรางที่เขาเคยให้มายเป็นของขวัญวันครบรอบความทรงจำดีๆที่เขามีต่อเธอทุกๆความสุขที่เขาเคยสัมผัสกับเธอทั้งหมด มันถูกบรรจุอยู่ในของชิ้นนี้ ถ้าฉันต้องสูญเสียเธอไปอย่างน้อยฉันก็ขอให้เธอได้กลับไปเป็นตัวเองอีกครั้งก่อนพูดกับตัวเองเบาๆขณะหยิบเครื่องรางขึ้นมา เขาวางเครื่องรางลงในกระถางบูชาและจุดธูปที่เขาหามาใหม่ จากศาลเจ้าท่ามกลางควันธูปที่เริ่มลอยไปในอากาศก่อนกล่าวคำขอโทษต่อศาลเจ้าและขอให้สิ่งที่เขาทำสามารถช่วยให้มารอดพ้นจากเงานั้นได้แม้เขาจะต้องสูญเสียสิ่งที่รักมากที่สุดในชีวิตก็ตาม ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบจากเงาดำดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันกลับไม่ใช่เสียงที่เคยโกรธแค้น มันเหมือนกับเสียงที่จากไปจากโลกนี้แล้ว เงาดำค่อยๆเบาบางลง และในที่สุดก็หายไปจากห้องก่อนหันไปมองไมค์ที่ตอนนี้เริ่มหายใจตามปกติดวงตาของเธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่ก่อนรู้ว่าเงานั้นจะไม่มีวันลืมเลือน เขาหันมามองเธออีกครั้งไมค์มองตอบเขาด้วยสายตาที่อบอุ่น แต่ก่อนก็รู้ดีว่าการแก้ไขทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ใช่การลบล้างทุกอย่างไปจากความทรงจำ เขาต้องจ่ายราคาที่สูงมาก เพื่อให้เธอได้กลับมาแต่สิ่งที่เขาสูญเสียไปจะตามเขาไปตลอดชีวิต และในที่สุดเงาก็เริ่มกลับคืนสู่โลกเมื่อที่มันมาจาก